นี่คือคดีอาชญากรรมที่สร้างความตกตะลึงและเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก เกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของพิธีกรหญิง ที่ได้รับความนิยมในเขตซินเจียง ซึ่งกระบวนการสืบสวนคดีนี้ เต็มไปด้วยความซับซ้อนและประหลาดใจ โดยที่การเปิดเผยความจริงในคดีนี้ เกิดขึ้นได้จากความบังเอิญที่ไม่คาดคิด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสอง พิธีกรหญิงชื่อหวังลี่ที่มีชื่อเสียงในเขตซินเจียง หลังจากที่ไปเยี่ยมเยียนนักเรียนยากจนที่เธอให้การสนับสนุนเป็นเวลานานแล้ว เธอก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่เพื่อเดินทางกลับบ้าน แต่ไม่มีใครคาดคิดว่านั่นจะเป็นการเดินทางที่ไม่เคยกลับมาอีกเลย และเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุด สองปีต่อมาในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ คดีการหายตัวไปของหวังลี่ก็ได้รับการเปิดเผยในทางที่ไม่คาดคิดในพื้นที่เขตทอรีของเมืองทาชเคน ในวันนั้น ชายชราวัย หกสิบเก้า ปี ผู้เลี้ยงแกะกำลังขับฝูงแกะผ่านพื้นที่ทะเลทรายกว้างใหญ่ ซึ่งเขาก็เห็นสิ่งที่ดูเหมือนวัตถุสีเหลืองที่แห้ง และหมุนไปตามลม การพบเห็นนี้ทำให้ชายชราตกใจมาก เพราะในทะเลทรายที่แห้งแล้งนั้น ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย นอกจากหิน และไม่มีอะไรเคลื่อนไหวได้เลย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นชายชราจึงกล้าเดินไปตามที่เห็น จนกระทั่งเขาพบสิ่งที่ทำให้ขนลุกนั้น มันคือซากกระดูกที่แห้งกังเหมือนกับกิ่งไม้ที่โดนแดดเผา ในท่าทางที่ประหลาด โดยที่นิ้วกลางของซากนั้นมีแหวนขนาดในยาประดับอยู่บนมัน ซึ่งมันชัดเจนว่าไม่ใช่สิ่งที่หลุดออกจากหลุมฝังฝังศพใดๆ ชายชราจึงรีบติดต่อให้ลูกชายไปแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานพวกเขาก็เริ่มดำเนินการทันที โดยนำซากกระดูกไปตรวจสอบ และเริ่มการค้นหาครอบคลุมในพื้นที่โดยรอบ เนื่องจากจากประสบการณ์ในคดีที่คล้ายกัน หากเป็นคดีฆาตกรรมและแยกศพมักจะพบส่วนอื่นๆของร่างกายที่ที่ถูกทิ้งในพื้นที่ใกล้เคียง แต่การค้นหาครั้งนี้ที่ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสามร้อยคนและใช้เวลานานถึงสามวันเพื่อค้นหาบริเวณรอบ สิบ กิโลเมตร กลับไม่พบอะไรเพิ่มเติมเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติจากลักษณะของคดีทั่วไป จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ ผลการทดสอบ ดี เอ็น เอ ของซากกระดูกนั้นออกมา และทำให้ทุกคนตกใจ เมื่อพบว่ามันคือซากของวังลี่ที่หายตัวไปมากกว่า สอง ปี เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ไปครอบครัวของวังแลอีรับข่าวไม่ไหวล้มลง และถูกนำส่งโรงพยาบาล ในขณะที่สังคมก็เริ่มพูดถึงคดีการหายตัวไปที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีครึ่งที่แล้วอีกครั้ง วังลี่เป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังจากสถานีโทรทัศน์ในเมืองคลาราไมมนนซินเจียง เธอเป็นผู้ประกาศระดับชาติ และด้วยทักษะการทำงานที่ยอดเยี่ยม และการพูดจาที่สง่างาม เธอจึงได้รับความรักและความนิยมจากประชาชนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เธอยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศล โดยการสนับสนุนการศึกษาของเด็กยากจนหลายคน และหลายๆคนมักจะเรียกเธอว่าแม่ใจดี เพราะนอกจากช่วยเหลือเด็กติงในการศึกษาต่อแล้ว เธอยังมักจะหาเวลาไปเยี่ยมเยียนเด็กติงที่มีชีวิตลำบาก เพื่อให้ความรักและการดูแลเสมือนแม่ หากย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมแอร์คมซงซอง วังลี่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลเพราะอาการไม่สบาย แต่เธอกลับยังอยากไปเยี่ยมเด็กที่เธอสนับสนุนที่โรงเรียนประถมอูเออ ถึงแม้ว่าสามีของเธอฟานโมจะพยายามขอร้องให้เธอพักผ่อน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหยุดเธอได้ ดังนั้นในคืนนั้นฟานโมได้เตรียมอาหารเย็นมื้อใหญ่ เพื่อหวังจะช่วยให้เธอหายจากความเหนื่อยล้า แต่ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปจนค่ำแล้ว เขากลับยังไม่เห็นตัวเธอกลับบ้าน และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อเขาพยายามโทรหาภรรยาของเขาทุกครึ่งชั่วโมง โทรศัพท์กลับปิดเครื่อง ตลอดจนกระทั่งบ่ายวันถัดไป ภรรยาของเขายังไม่กลับมาเลย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตคู่ของพวกเขา ความรู้สึกไม่ดีเริ่มขึ้นในใจของฟานโม เขาจึงรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เนื่องจากวังลี่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น การหายตัวไปของเธอจึงเป็นข่าวใหญ่ ตำรวจท้องถิ่นได้จัดตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจเพื่อทำการสอบสวน โดยการแบ่งงานออกเป็นสามส่วนทีมแรก ได้ดำเนินการสอบสวนในพื้นที่รอบข้าง และเผยแพร่ประกาศหาคนหายในสื่อของเขตต่างๆ ทีมที่สองทำการตรวจสอบอุบัติเหตุทางการจราจร และคดีอาญาในพื้นที่ เพื่อหาหลักฐานที่เชื่อมโยง ส่วนทีมสุดท้าย เน้นไปที่การตรวจสอบเส้นทางการเคลื่อนไหวของวังลี่ ในวันที่เธอหายตัวไป ตามที่เด็กที่วังลี่ไปเยี่ยม น้องซาระลึกว่า ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเสียดายและพยายามขอร้องให้แม่ลีพักค้างคืน แต่เนื่องจากแม่ลีต้องกลับบ้านเพื่อไปจัดรายการในวันถัดไป เธอจึงต้องบอกลาแม่ลีไป ทีมสืบสวนพบว่าเวลาประมาณสี่สิบทอมหรือยี่สิบนั้น ในคืนนั้นวังลีได้โบกแท็กซี่คันหนึ่งและขี่ไป แต่โชคร้ายว่าเวลานั้นมันดึกมากและไม่มีการบันทึกจากกล้องวงจรปิด ทำให้ไม่มีใครทราบว่าเธอนั่งแท็กซี่คันไหน เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองทีมไม่พบเบาะแสที่มีค่าอะไร รถแท็กซี่สีแดงที่พาวังลี่ออกไป ก็กลายเป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาตัวเธอ แต่ในเมืองคลาราไม่มีรถแท็กซี่สีแดงที่ใช้งานอยู่ประมาณสามพันเจ็ดร้อยคัน และไม่มีการติดตั้งระบบ จี พี เอส ทำให้การหารถแท็กซี่คันนั้นในสถานการณ์ที่ไม่มีเบาะแสเลย เหมือนหา needle ในกองหญ้า เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียด แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถพบรถแท็กซี่คันนั้นได้ จนกระทั่งตอนนี้วังลี่ก็เหมือนกับหายตัวไปจากโลกนี้ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ แม้ตำรวจจะไม่หยุดการค้นหาในสองปีครึ่งที่ผ่านมา หลังจากเธอหายตัวไป แต่มันก็ยังไม่มีเบาะแสใหม่ๆขึ้นมา และการค้นหาก็ยังคงไม่มีผลอะไร จนกระทั่งตอนนี้ หลังจากที่พบแขนขวาอาของวังลี่คดีหายตัวของเธอก็กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง และตำรวจได้จัดตั้งทีมพิเศษขึ้นมาใหม่ เพื่อเร่งรัดการสืบสวนในครั้งนี้ จากการตรวจสอบแขนขวาคาดว่าวังลี่อาจจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรง และจากการตรวจสอบ จุดที่แขนขวาถูกพบก็พบว่าไม่น่าจะเป็นที่เกิดเหตุแรกที่เธอหายตัวไป ดังนั้นคนร้ายที่สามารถฝังแขนขวาที่ทะเลทรายแห้งแล้งนั้น น่าจะมียานพาหนะ ซึ่งทำให้คนขับแท็กซี่ที่พาวังลี่ออกไปในคืนนั้น กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ตำรวจจึงได้เริ่มทำการตรวจสอบแท็กซี่ที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้ และได้ดำเนินการตรวจสอบ ยานพาหนะทั้งหมดอย่างละเอียด หลังจากตรวจสอบไปหลายเดือน ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า ตำรวจได้สังเกตเห็นรถแท็กซี่สีแดงคันหนึ่ง ซึ่งมีหมายเลขทะเบียนเป็น เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เจ็ด ซึ่งได้ถูกขับโดยคนขับที่เคยทำงานในช่วงเวลาที่วังลี่หายตัวไป เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า เจ้าของรถแท็กซี่คันนี้คือหญิงสาวชื่อเสี่ยว ซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าคนขับที่เคยทำงานในช่วงนั้นคือจาง ซึ่งเป็นคนจากมณฑลเหอนาน และลาออกเพราะภรรยาของเขาต้องการให้เขากลับบ้านดูแลลูกสาว จากการตรวจสอบประวัติการเดินทางของรถแท็กซี่คันนี้ ทีมสืบสวนพบว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบสอง จางได้พาผู้โดยสารไปที่เมืองทาเชง และกลับมาในวันที่ถัดไป ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หลังจากนั้นได้ขับไปเมืองควยตุนและพาผู้โดยสารกลับมาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้รับการยืนยันจากคนที่โดยสารด้วย แต่การตรวจสอบนี้ทำให้ข้อสงสัยเกี่ยวกับการมีส่วนเกี่ยวข้องของจางในการหายตัวไปของวังลี่ ดูเหมือนจะไม่ได้ผล เพราะในขณะนั้น จางไม่ได้ขับรถไปที่อูเอ และเบาะแสจากแท็กซี่นี้ไม่ได้ช่วยในการในคดีได้มากนัก ทำให้การสืบสวนกลับมาเงียบไปอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม โชคดีที่ในที่สุดมีการค้นเบาะแสใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า เจ้าหน้าที่ได้ยินจากคนขับรถเกษตรคนหนึ่งที่พูดถึงอุบัติเหตุของเขาที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม สองพันสอง ที่อูเอร์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่รถแท็กซี่สีแดงที่ผ่านมาช่วยเขาเอาไว้ เขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาจำทะเบียนของรถได้บางส่วนเป็น สามเจ็ดเจ็ดแต่ก็ไม่สามารถหาคนขับได้ จนกระทั่งตำรวจได้ยินข้อมูลนี้ เมื่อได้รับข้อมูลเบาะแสนี้ทีมสืบสวนรู้สึกสับสนมาก เนื่องจากหลังจากการตรวจสอบพบว่าเลขทะเบียนของรถแท็กซี่ที่ลงท้ายด้วยสามหนึ่งเจ็ดนั้น เป็นของรถแท็กซี่คันเดียวกัน กับที่มีหมายเลขทะเบียน ซี วี เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เจ็ด แต่จากการตรวจสอบก่อนหน้านี้ พบว่าคนขับรถคันนี้คือจาง ที่กำลังขับรถไปที่เมืองตาเชงในขณะที่อยู่ใกล้แม่น้ำอูเอร์ซึ่งสองสถานที่นั้นเป็นทิศทางที่ตรงกันข้าม รถคันเดียวกันจะไปที่สองสถานที่นี้ในเวลาเดียวกัน ได้อย่างไรได้อย่างไร เพื่อคลี่คลายปริศนานี้ทีมสืบสวนได้ระบุจางเป็นผู้ต้องสงสัย และเริ่มทำการสอบสวนอย่างละเอียด ไม่คาดคิดเลยว่าจางคือชื่อปลอมของเขา ชื่อจริงคือยางตง เขาไม่ได้เคยเข้ารับราชการทหารตามที่เคยบอก และเหตุผลที่เขาลาออกจากงานก็เป็นเรื่องแต่งขึ้น เพราะภรรยาพาน ได้หย่ากับเขาตั้งแต่ปี สองพันสาม และไปแต่งงานใหม่กับชายอื่น จึงไม่สามารถมีเหตุผลที่จะเร่งให้เขากลับบ้าน ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ทีมสืบสวนจับกุมยางตงในมณฑลซานตง ในระหว่างการสอบสวนเขาไม่ขัดขืน และยอมรับสารภาพทันที แต่สาเหตุของการกระทำที่เขาอธิบายทำให้ทุกคนรู้สึกไม่อยากเชื่อ เขาบอกว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาได้พบรักกับภรรยาคนแรกพาน ซึ่งเป็นหญิงสาวสวยและแต่งงานกับเธอ แต่เมื่อมีลูกสาวพานเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายที่เขาทำงานไม่เป็นประโยชน์ แม้กระทั่งไม่สามารถหาเงินซื้อแพมเพิร์สให้ลูกได้ทำให้ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันในปีสองพันหนึ่งพานทนไม่ไหวจึงขอหย่ากับเขา และแต่งงานใหม่กับผู้ชายที่ร่ำรวย แต่ความล้มเหลวในชีวิตแต่งงานทำให้ยางไม่ตระหนักถึงข้อผิดพลาดของตนเอง กลับกลายเป็นแค้นเคือง คนที่ร่ำรวยและผู้หญิงสวย เขาจึงเกลียดชังทั้งคนร่ำรวยและผู้หญิงที่มีท่าทางสง่างาม หลังจากนั้นไม่นาน ยางตงต้องการหารายได้จึงเริ่มทำงานขับแท็กซี่ที่เมืองคารามาย ในช่วงเวลานั้นเขามักจะโกรธเคืองคนที่มีเงินและผู้หญิงสวย โดยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม ส่วนคนที่ดูธรรมดาเขาก็ให้การบริการโดยความเป็นมิตร เก็บแค่ค่าโดยสารขั้นต่ำ วันหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน สอง ขณะที่เขากลับถึงเมืองคารามาย เขาก็พบ หวังลี่ ยืนอยู่ที่ริมถนนใกล้โรงเรียนในหมู่บ้านอูเออร์ โดยเริ่มแรกเขาไม่รู้ว่าเธอคือพิธีกรชื่อดัง แต่เมื่อเธอขึ้นรถเขาก็ขับไปยังตัวเมืองคารามาย ซึ่งหวังลี่ก็หลับไปเพราะอาการไม่สบาย หลังจากขับรถมาถึงเมืองไม่นาน หยางถามหวังลี่ว่าจะลงที่ไหน แต่ไม่ได้รับคำตอบ เขาจึงหันกลับไปมอง และเห็นหวังลี่ในท่าทางสง่างาม จึงเกิดความคิดชั่วร้าย เขาหันพวงมาลัยแล้วขับรถไปยังพื้นที่ห่างไกลที่ชื่อไพเจียงตาน และจอดรถที่จุดที่เคยมีคนงานทำงานอยู่ ระหว่างนั้นวังลี่ตื่นขึ้นและรู้สึกถึงความผิดปกติ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร ยางก็จับเธอออกจากรถทันที วังลี่รู้ทันทีว่าเขาจะทำอะไร และพยายามโกหกว่าเธออายุมากแล้ว ขอให้เขาหยุด แต่ยางไม่สนใจและใช้กำลังทำร้ายเธอ หลังจากนั้นเพื่อรักษาชีวิตเธอ วังลี่บอกตัวตนของเธอ และสัญญาว่าจะไม่แจ้งความและจะให้เงินอีซีบทวนยวนกับเขา หลังจากกลับถึงบ้าน แต่การที่เธอบอกว่าเธอมีเงิน ยิ่งกระตุ้นความเกลียดชังของยางที่มีต่อคนรวย จนเขาฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม ตามคำบอกเล่าของยาง เขาได้ฟังผู้ใหญ่พูดว่า หากไม่อยากให้วิญญาณมาหลอกหลอนดีที่สุด คือการตัดศพแล้วฝังในหลายๆจุด ดังนั้นเขาจึงแยกศพของวังลี่ออกเป็นหลายส่วนและฝังที่จุดต่างเกณฑ์ ส่วนแขนขวาของเธอเขาฝังที่ชายหาดทุ่งทรายในเขตตอรี ทีมสืบสวนทำการตรวจสอบพบว่า หลังจากการฆ่าวังลี่ ยาง ไม่กลับไปที่ตัวเมือง แต่ไปที่เมืองตาเชง และพาแขกสองคนเพื่อให้เป็นพยานที่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่เขากลับไม่คิดว่าแรงลมที่พัดมาจะทำให้ดินที่ปกคลุมศพของวังลี่เคลื่อนย้าย และทำให้แขนของเธอถูกพบอีกครั้ง และยิ่งไม่คาดคิดว่าเจ้าของรถที่เขาช่วยไว้ในตอนนั้น จะกลายเป็นผู้เปิดเผยตัวตนของเขาได้ในที่สุด คดีนี้ก็ถูกคลี่คลาย โดยในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันหก ยางตงถูกประหารชีวิตตามคำพิพากษาของศาลสูงของซินเจียง